พิวพิวจิ้วพิวพิว reload Hell yeah สวัสดีเกมเมอร์ ผมหมายถึงทุกๆคนนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็น footage ก่อนหน้านี้ เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเกมบ่อยมากๆเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วทำไมล่ะเหรอ นั่นน่ะสิ อาจจะเป็นเพราะไม่มีเวลาหรือไม่ก็ไม่อินกับเกมแล้ว ใช่แล้วล่ะ เราอาจจะไม่อินกับเกมแล้วยังไงล่ะ ดังนั้นผมจึงหา solution ที่ทำให้เกมเมอร์อย่างเรานั้นอินกับเกมได้มากขึ้น และ solution นั้นก็คือการเปลี่ยน gameplay ยังไงล่ะ นานี่ปัจจุบันเราใช้เมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็จอย แต่เกมบางเกมนั้นก็ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาอย่าง voice recognition หรือแม้กระทั่งใช้ระดับเสียงของเรานั้นไปเป็น gameplay เนื่องจากว่าฟีเจอร์พวกนี้เกมส่วนใหญ่นั้นเขาไม่ได้ทำมาให้เรา ดังนั้นเราก็ทำมันเองซะเลยยังไงล่ะ เริ่มจากเราจะ detect ระดับเสียงของไมโครโฟนเราก่อน ถ้าถึงระดับหนึ่งจะถือว่าเป็นการคลิกเมาส์แทน พิว พิวพิว แล้วถ้าคลิกแล้วลากด้วยล่ะ อู้ ข้ามไปแล้วกัน และตอนนี้ก็ถึงเวลา ลองของจริง พิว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  Phantom ป๊า ป๊า ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าระบบของเราสามารถใช้งานได้ และเราก็จะเพิ่ม voice recognition เข้าไปอีก Reload โคตรนาน ลองกันไป แมทฟ้า แล้วมันรู้
ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกมอยู่
หนุกปะ
もう死んでいる。
ทะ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  เร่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 ปะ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 โอ๊ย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  ยะยะหนาดิอ้อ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 ปุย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 ปิ้วปิ้วปัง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 จัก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 
หลังจากที่เล่นเกมมาสักพัก ผมก็ได้ยกระดับ gameplay ขึ้นไปอีก ด้วยการเพิ่มท่าไม้ตายเข้าไป ถ้าเกิดว่าเรานั้นตะโกนดังขึ้นไปอีก
ได้ไงอ่ะจริงเหรอตุ้ยหลอกพี่ตุ้ยแอบเอานิ้วกด
อ่ะตะโกนใส่เลย
เฮ้ยได้จริงด้วยอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่ตอนนี้มันยากเล่นยาก เดี๋ยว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 กันตีมาเด็กตีมาเด็กฟาดมาเลย
เอ๊ะอย่าเออ เฮ้ย
木の風格に気をつけます。
โอ้ระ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  เป็นอย่างนี้เป็นไงล่ะครับ ultimate อู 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 เอ เอ๊ะ teleport อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ และก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครถ้าเกิดอยากลองลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ส่วนผม ไม่ขอเล่นแล้วนะครับ บ๊ายบาย